สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva ใน WANDERER Reverberation EP ที่ หก แล้วนะครับผมวันนี้เราก็เปลี่ยน Wanderer กันมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนใครยังไม่ได้ดูในส่วนของ EP ที่ ห้า นะครับ ผมก็จะวางลิงก์ทิ้งไว้ที่ด้านขวานะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ job ยี่สิบสอง เราจะได้ในส่วนของ Liberation เต็ม Max ที่เลเวล ห้า แล้วก็จะได้ในส่วนของ Lesson เต็มที่เลเวล สิบ ครับ สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ Swing Dance ที่เลเวล ห้า ครับ โดยในส่วนของ Swing Dance อ่ะมันจะมีทางผ่านมาเป็น Lullaby เนาะ และเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะอัพ skill อะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยดูกันไปในแต่ละ EP แล้วกันนะครับ ส่วนของที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเซตฟรี Noblesse นะครับ ที่แลกได้จากการเดิน quest สิบหกจุดหนึ่ง ด้วยตัวเอง เพราะเหรียญมันไม่สามารถฝากขังได้ครับ ผมเคยเหลี่ยมแบบนั้นใน stream ครับ EP ที่ ห้า นั่นแหละ สุดท้ายต้องมาเดินเองครับ และการที่เราจะแลกมาทั้งหมดครบเซตนะครับ มันจะใช้ เจ็ดสิบ เหรียญ แลกชุดสวมใส่พร้อมแหวน สี่สิบ เหรียญ แลกใบตีบวกเสื้อรองเท้ามัฟอีก สามสิบ เหรียญเป็น เจ็ดสิบ ครับ ใน skill Liberation เนี่ยจะมีในส่วนของ วี ซี ที หนึ่งจุดห้า วินาทีครับ cooldown ศูนย์จุดหนึ่งห้า วิ แล้วก็ Fix Cast Time ศูนย์จุดห้า วิครับผม ส่วนของ Fix Cast Time นะครับ ใครที่ไม่ได้เล่นในส่วนของ Noblesse Set นะครับ และเล่นเป็นเซตของตัวเองนอกกิจกรรมเนี่ย เราจะใส่ Bear White Whip K หรือใส่ Patent Trumpet Shell ก็ได้นะครับสำหรับ Mintel เมื่อบวก สิบเอ็ด ลด Fix Cast Time Liberation ลงไป ศูนย์จุดห้า วินาที แต่ถ้าใครเล่นเซตฟรีกิจกรรม Booster หรือกิจกรรม สี่ ปีที่จะมาถึงเนี่ย รวมถึงนอกกิจกรรมแบบผมที่เล่นนะตอนนี้นะครับ เราสามารถใส่รองเท้าฟรี รวมถึงรองเท้า Noblesse ตัวนี้ได้ เพราะเมื่อบวกเจ็ดนะครับลด Fix Cast Time ลงไป ศูนย์จุดห้า วิ คราวนี้เราจะเหลือ วี ซี ที ที่เราต้องทำและก็ cooldown ศูนย์จุดหนึ่งห้า วินาทีครับ ซึ่ง cooldown ตัดไปเลย มันทำไม่ได้ครับ เพราะว่าของตอนนี้ยังไม่มี cooldown ศูนย์ ซึ่งการที่เราจะทำ วี ซี ที ร้อย ตั้งแต่แรกๆ มันต้องมีการเติมของครับ อย่างแรกก็คือ Sound Amp เนี่ยลด วี ซี ที ลงไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หลัง วี ซี ที ตัวนี้ครับ เดิมๆของมันน่ะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใส่ร่วมกับ Upper Middle Lower จะลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และในส่วนของตัว Upper Lower ของมันเนี่ย เมื่อใส่ครบเซตทั้งหมดจะได้ลด วี ซี ที อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วใส่ สี่ ส่วน ลด วี ซี ที ลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกับ Sound Amp อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และมีของแถมให้นิดหน่อยครับ นั่นก็คือในส่วนของการ์ด Dark Illusion มันจะลด วี ซี ที ให้เราอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่มันจะลบ Max เอช พี กับ Max เอช พี เราลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของอาวุธนะครับ ตอนที่เลเวล หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า อ่ะ เราใส่ในส่วนของแส้ Crimson ก็ได้ครับ หรือใครจะใส่แบบผมที่เป็นอาวุธ Infinity ก็ย่อมทำได้ครับ ในส่วนของอาวุธ Infinity อ่ะ มันสามารถ off เป็น เอ็ม เอ ที เค ได้ด้วยนะครับ แต่ผมมองว่าไม่จำเป็นหรอก เอาไปแลกมาแบบเดิมๆ ก็ใช้งานได้ดีครับผม ท้ายก็จะเหลือหมวกกับปากใช่ไหมครับ เบื้องต้นให้เราใส่ในส่วนของ Last Load ไปก่อน Last Load เนี่ยครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เค ครับ และ ใครไม่ใส่รัดโรสใส่ในส่วนของซิลีนริบบอนก็ได้เช่นกัน ไอเดิมๆทั้งสองอย่างตัวนี้ครับราคาไม่แพง ที่แพงเลยก็จะเป็นในส่วนของ option มันครับณตรงเนี้ยผมยืมคุณชานมมา มีแค่รัดโรสเท่านั้นที่ off spell ส่วน เซรีนริบบอนเนี่ยครับ off ไม่ตรง แต่ spoil ให้เลยครับ มันแรงกว่าในส่วนของรัดโรสสะดวกแบบไหนใช้แบบนั้นได้เลยครับ ในส่วนของปากผมเลือกใช้ในส่วนของ Open Air นอกจากลด Delay Skill ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันยังสามารถลดปริมาณการใช้ เอส พี ลงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ พอนึกถึงเรื่อง Delay Skill ในช่วงต้นผมลืมพูดครับ Liberation มี Delay อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินาทีครับ เราไม่ทำลด Delay เลย เราสามารถปล่อย skill ออกไปได้ สอง ครั้งต่อ หนึ่ง วิครับ ซึ่งเมื่อเราใส่ตัวนี้ครับ โจมตีออกไปทางเวท เราจะได้ เอส พี คืนมา ห้า หน่วยครับผม โอเคครับ เราก็ไป buff กันเนาะ แล้วก็กดในส่วนของ Job แล้วก็ fill manual ธรรมดาครับ วันนี้เราไม่กด Advanced และ และที่เหลือเราก็เดินเก็บเลเวลกันได้เลยครับ กด small mana ไว้นิดนึง ผมยังหาวิธีที่จะลดการใช้ เอส พี ไม่ได้มากเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวถ้าหาได้มากยิ่งขึ้น วิธีการแบบไหน เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปคุยกันอีกทีนะครับผมเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นในส่วนของหมวกซีลีนให้ดูนะครับ แรงขึ้นจริงๆนะครับมันสามารถยิงสุดๆจอแบบนี้ก็ได้ด้วยนะครับ ณ ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวอนาคตมันอาจจะโดนปรับ nerf ลงมาอีกนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เล่นไปก่อน นี่ขนาดเราใช้แส้ไม่ตรง op แล้วก็เป็นแส้ที่แบบธรรมดาธรรมดามากๆนะครับ เรายังยิงต่อฮิตหมื่นแปดเลย เรายิงออกไปหนึ่งวินาทีเนี่ย เราทำ damage ได้นะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นหกพัน เลยนะครับผม ซึ่งมอนช่วงแรกๆอ่ะ มันแทบจะ one hit ทุกดันอยู่แล้วอ่ะเห็นเขาว่ากันว่าที่นี่อยู่ได้ถึงหนึ่งร้อยเก้าเลยครับ ถ้าถึงหนึ่งร้อยเก้าเนี่ย เราก็อยู่ที่นี่หนึ่งร้อยเก้าแล้วเราก็ไปลุยต่อในส่วนของเดมเลดเนาะ ตอนนี้เราก็เลเวลหนึ่งร้อยเก้ากันแล้วนะครับผม เราก็จะมาลุยกันที่ Nameless เนาะด้วยเซตนี้นะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปในส่วนของดันแมว ถามว่าเพียงพอไหมต่อการเล่นนะครับ ผมมองว่าเพียงพอเราใช้สองฮิตไอตัว Nameless พวกนี้ก็ตายเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมลองกดในส่วนของ เอ บี แล้วก็กดในส่วนของ Power Booster ให้เพื่อนๆดูด้วยครับผมเผื่อจะหนึ่งฮิตได้เนาะใกล้เคียงครับ เดี๋ยวถ้า level up อีกหน่อยและเรากดในส่วนของ Int เพิ่มขึ้นไปเนี่ย ผมคิดว่าหนึ่งฮิตที่นี่ได้สบายๆครับ ผมมองว่าที่นี่นะครับ มันไม่ค่อยโหดร้ายหรือตึงมือมากนะครับ มันจะไม่เหมือนหุ่นชั้นสามเมื่อกี้มันค่อนข้างจะเยอะแล้วตีค่อนข้างจะแรงมากครับโอ้ย พูดถึงก็ตายเลย มันโผล่มาตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ เมื่อกี้มันอยู่ซ้อนกัน เจ็ดแปด ตัว แต่เราไม่เห็นนะครับ เห็นแค่มุมเดียวเนาะถ้าเยอะมากก็หลีกเลี่ยงไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างเปลืองยาถ้าเราจะยืนสู้อะเนาะ เดี๋ยวพอหนึ่งร้อยยี่สิบอะครับ เราก็จะเปลี่ยนแส้และเปลี่ยนจากแส้ธรรมดาเป็นในส่วนของแส้ธานอส ซึ่งแส้ธานอสอะครับ บางท่านอาจจะคิดว่ามันใส่ได้เฉพาะแต่สายกายภาพใช่ไหม มันก็จริงครับ แต่มันไม่ทั้งหมด เพราะมันมีในส่วนของ เอ็ม เอ ที เค มาให้เราด้วยครับผมก็ถือว่าแรงกว่านี่เยอะพอสมควรแหละ นี่ก็คือหน้าตาของแส้ธานอสที่ผมได้พูดถึงไป มันได้ Int บวกหก Vit บวกหก แล้วก็ Luck ลบหกครับ ซึ่ง Luck อะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ไม่เป็นไร สองส่วนเนี้ยได้ประโยชน์ เรื่องการดูด เอช พี เอส พี เนี่ยในสายเวทจะไม่ได้ เพราะมันบอกว่าเป็นการโจมตีทางกายภาพ แต่ที่มันเด็ดเลยก็คือมันบวก เอ็ม เอ ที เค มา หนึ่งร้อยสามสิบ ครับผม และมันสามารถ option ได้ด้วยเนาะ ซึ่งการ option ยกเลิกขนาดเนี่ย มันดีสำหรับสายกายภาพ แต่สายเวทมันไม่ติดเรื่องขนาดของ monster ครับ มันยิงทุกตัวเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ option ช่องที่สองเนี่ย ถ้าเราตรงกับสถานที่ที่เราจะไปเก็บเลเวล มันก็ยิ่งเพิ่มความแรงขึ้นไปอีกเท่าหนึ่งครับผม งั้นเดี๋ยวผมก็ไปเก็บเลเวลต่อ มันจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไวๆครับผมโอเคครับ ตอนนี้เราก็เลเวล หนึ่งร้อยสิบสาม กันแล้วนะครับผม buff ผมก็ใกล้จะหมดแล้ว ในส่วนของ อี พี หก วันนี้ก็คงพักไว้ที่เลเวลตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว เราไปดูกันใน อี พี ที่ เจ็ด ในส่วนของ live stream ที่ผมจะขึ้นให้ดูใน live stream หน้าแล้วกันนะครับ ผมคาดการณ์ว่าเราน่าจะเปลี่ยนไปใช้ในส่วนของอาวุธธานอสกันได้แล้วนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เราใส่ Infinity เนี่ยมันค่อนข้างจะเริ่มตึงและมอนไม่ตายในฮิตเดียวเนี่ยเราจะค่อนข้างลำบากกับผม ใครดูถึงนะตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆ ถ้าชอบหรือถูกใจงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่องของเรากำลังมุ่งหน้าสู่ แปดพัน Subscribe ครับผมอยากถึงเร็วๆแล้วเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย